ขั้นตอนแรกนะคะ ให้นักเรียนไปที่ Drive หรือว่า Google Drive ในโทรศัพท์ของพี่ๆนะคะ หรือถ้าใครไม่มีให้ไปโหลดที่ Play Store หรือ App Store นะคะ จากนั้นเข้ามาให้นักเรียนไปคำว่าไฟล์ข้างล่างมุมขวาสุดนะคะ มันจะมีเครื่องหมายบวกให้นักเรียนกดแล้วก็ไปที่โฟลเดอร์นะคะ จากนั้นคลิกโฟลเดอร์แล้วก็สร้างโฟลเดอร์และเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ให้เป็นตามวิชาที่เราต้องการ อย่างเช่น ครูจะยกตัวอย่างวิชา PBL นะคะ หน่วยที่เท่าไหร่ ชื่อว่าอะไร ถ้านักเรียนพิมพ์เสร็จแล้วให้นักเรียนคลิกที่ปุ่มสร้างนะคะ จะเป็นการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา1โฟลเดอร์ ที่เราจะเอาไว้เก็บงานของเรานะคะ จากนั้นงานของเราก็จะมาอยู่ในไฟล์ของเรานะคะ ให้นักเรียนไปที่จุด3จุดตรงข้างหลัง ตอนนี้โฟลเดอร์ของเราจะว่างนะคะ ให้นักเรียนไปที่เครื่องหมายบวก แล้วก็อัปโหลดค่ะ คำว่าอัปโหลดตรงกลางนะคะ รูปและวิดีโอ ให้นักเรียนไปที่อัลบั้มของนักเรียน เลือกรูปที่นักเรียนถ่ายไว้นะคะ ที่นักเรียนจะอัปโหลดเข้ามาในไดรฟ์ของเรา ของครูจะยกตัวอย่างปฏิทินการเรียนรู้นะคะ รอสักครู่ในการอัปโหลดนะคะ พออัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะมีจุด3จุดข้างหลังรูปนักเรียนสังเกตดูนะคะ ให้นักเรียนคลิกลงมา คลิกจุด3จุด เลื่อนไปเปลี่ยนชื่อนะคะ ให้เปลี่ยนชื่อไฟล์รูปภาพของเราให้เป็นไฟล์ชื่อเดียวกับงานของเราค่ะ อย่างเช่นอันนี้เป็นปฏิทินการเรียนรู้ครูก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นปฏิทินการเรียนรู้ แล้วก็คลิกตรงเปลี่ยนชื่อค่ะ หลังจากนั้นนักเรียนเห็นจุด3จุดข้างบนสุดไหมคะ ตรงมุมขวาบนน่ะ วิชา PBL หน่วย3นะคะ คลิกแล้วก็เลือกที่คำว่าแชร์ มันจะมีรูปคนมีเครื่องหมายบวกอยู่นะคะ อันแรกเลย จากนั้นไปที่จุด3จุดอีกเหมือนกันข้างบนค่ะ จัดการการเข้าถึง เลือกที่จัดการการเข้าถึงนะคะ สิทธิการเข้าถึงทั่วไปให้นักเรียนคลิกตรงลูกศรตรงฝั่งขวามือนะคะ คลิก1ครั้ง มันจะบอกว่าจำกัดเฉพาะคนที่เพิ่มเข้าเท่านั้นนะคะ คลิกไปอีก1ครั้ง แล้วก็ให้นักเรียนเลือกที่ทุกคนที่มีลิงก์ พอนักเรียนเปลี่ยนสิทธิ์การเข้าถึงเสร็จแล้ว นักเรียนจะเห็นรูปเหมือนคลิปหนีบกระดาษนะคะ อยู่ข้างบนมุมขวาสุดที่มีขีดตรงกลางเป็นกลมๆ เห็นไหม คลิกหนึ่งครั้งเป็นการคัดลอกลิงก์ค่ะ จากนั้นนักเรียนออกจาก Google Drive ของนักเรียนได้เลยนะคะ แล้วไปที่ Google ให้นักเรียนเข้า Google ของตัวเองนะคะ จากนั้นพิมพ์ว่า QR code AIS เลือกอันแรกนะคะ AIS QR code คลิกเข้าไปค่ะ ในช่องแรกกรุณาใส่ข้อมูลนักเรียนลบออกก่อนนะคะ แล้วคลิกค้างไว้ มันจะให้เราวางข้อมูลที่เราก๊อปมาจากคลิปบอร์ด คราวนี้นักเรียนเลื่อนลงมานะคะ ชนิดของภาพให้นักเรียนเลือกเป็น JPEG นะคะ เป็นไฟล์ JPEG PNG จะเป็นภาพโปร่งใสนะคะ เป็นภาพไม่เห็นพื้นหลังนะ แต่ให้นักเรียนเลือกเป็น JPEG นะคะ จากนั้นคลิกแสดงผล เขาให้คลิกที่รูปเพื่อบันทึกนะคะ นักเรียนคลิกเลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนคลิกแล้วนะคะ นักเรียนอาจจะไปดูที่ไฟล์ดาวน์โหลด หรือว่าบางเครื่องมันก็จะเข้าไปอยู่ในอัลบั้มรูปของนักเรียนแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนลองเข้าไลน์ แล้วก็ไปเพิ่มเพื่อนด้วย QR code ดูนะคะ ก็เลือก QR code จากอัลบั้มรูปของเรา แล้วก็จะมีลิงก์เด้งขึ้นมาให้นักเรียนคลิกดูค่ะ ถ้ามันได้มันจะเป็นไฟล์ที่เราทำเมื่อสักครู่นี้ นักเรียนก็ลองคลิกเข้าไปดูผลงานของเราดูนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ